อธิบายสัญญาณ RSI และ MACD แบบละเอียด พร้อมตัวอย่างการใช้งานจริง 1. Relative Strength Index RSI RSI หรือ Relative Strength Index เป็น indicator ที่ใช้วัด แรงซื้อและแรงขาย เพื่อบอกภาวะ Overbought ซื้อมากเกินไป และ Oversold ขายมากเกินไป โดยมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 100 หลักการทำงานของ RSI ค่า RSI 70 ขึ้นไปแสดงว่าราคาสินทรัพย์ เข้าสู่ภาวะ Overbought อาจเกิดการปรับฐานหรือลดลง ค่า RSI ต่ำกว่า 30 แสดงว่า ราคาสินทรัพย์เข้าสู่ภาวะ Oversold อาจมีการปรับตัวขึ้น RSI 50 เป็นเส้นกลางแสดงถึงความสมดุลระหว่างแรงซื้อและแรงขาย ตัวอย่างการใช้งาน RSI เมื่อ RSI อยู่เหนือ 70 นักลงทุนอาจเตรียมขายทำกำไรหรือรอการกลับตัว เมื่อ RSI อยู่ต่ำกว่า 30 นักลงทุน อาจพิจารณาซื้อเพื่อรับโอกาสการเด้งกลับ Divergence การขัดแย้งของราคาและ RSI Bullish Divergence ราคาเป็นขาลงแต่ RSI ทำ higher low แสดงถึงแนวโน้มการกลับตัวขึ้น Bearish Divergence ราคาเป็นขาขึ้นแต่ RSI ทำ lower high แสดงถึงแนวโน้มการกลับตัวลง ตัวอย่างกราฟหากปรับตัวขึ้นมาพร้อมค่า RSI สูงถึง 75 แสดงถึงภาวะ Overbought นักลงทุนอาจขายทำกำไร และหาก RSI ลดลงต่ำกว่า 30 ในภาวะ Oversold อาจซื้อเพื่อรอการเด้งกลับ 2. Moving Average Convergence Divergence MACD MACD หรือ Moving Average Convergence Divergence เป็น indicator ที่ช่วยบอกแนวโน้ม เทรนด์ และโมเมนตัม Momentum ของตลาด องค์ประกอบของ MACD เส้น MACD Line คำนวณจากความต่างระหว่าง EMA 12 และ EMA 26 เส้น Signal Line คำนวณจาก EMA 9 ของ MACD Line Histogram แสดงระยะห่างระหว่าง MACD Line กับ Signal Line หลักการทำงานของ MACD MACD Line ตัดเหนือ Signal Line เป็นสัญญาณซื้อ Bullish Signal MACD Line ตัดใต้ Signal Line เป็นสัญญาณขาย Bearish Signal Histogram เป็นบวกและขยายตัวโมเมนตัมขาขึ้นกำลังแข็งแกร่ง Histogram เป็นลบและขยายตัวโมเมนตัมขาลงกำลังแข็งแกร่ง ตัวอย่างการใช้งาน MACD สถานการณ์การซื้อเมื่อ MACD Line ตัด Signal Line ขึ้น และ Histogram เริ่มบวก เป็นจุดซื้อที่บ่งบอกว่าโมเมนตัมเป็นขาขึ้น สถานการณ์การขายเมื่อ MACD Line ตัด Signal Line ลง และ Histogram เริ่มติดลบแสดงถึงแรงขาย และโมเมนตัมขาลง ตัวอย่างกราฟหาก Index มี MACD Line ตัดขึ้นเหนือ Signal Line บริเวณแนวรับหลักแสดงถึงโอกาสการปรับขึ้นในระยะสั้นถึงระยะกลาง หากราคามี Bearish Divergence เช่น MACD ลดลงแต่ราคายังทำ Higher High อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ราคาจะปรับตัวลงในเร็วๆ นี้ การใช้ RSI และ MACD ร่วมกัน 1 ยืนยันสัญญาณ Signal Confirmation หาก RSI อยู่ในโซน Overbought และ MACD ส่งสัญญาณ Bearish Crossover อาจยืนยันโอกาสการปรับฐานของราคา 2. วิเคราะห์ Divergence หากพบ Bullish Divergence ทั้ง RSI และ MACD ให้ความสำคัญกับการพิจารณาเปิดสถานะซื้อเพราะบ่งบอกถึงโอกาสการกลับตัวเป็นขาขึ้น ตัวอย่างการใช้ร่วมกันหาก RSI ต่ำกว่า 30 Oversold และ MACD Histogram เริ่มเป็นบวก จากจุดต่ำสุดแสดงถึงแนวโน้มขาขึ้นนักลงทุนอาจเข้าสถานะซื้อเพื่อรอการฟื้นตัว สรุป RSI ใช้วัดภาวะ Overbought และ Oversold เพื่อหาจุดกลับตัว MACD ใช้วัดแนวโน้ม และโมเมนตัมของตลาดผ่านเส้น MACD และ Signal Line การใช้ RSI และ MACD ร่วมกันจะช่วยลดสัญญาณหลอก และเพิ่มความแม่นยำในการเข้าออกสถานะ อย่าลืมพิจารณารวมกับปัจจัยอื่น เช่นแนวรับ แนวต้านเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุน การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง หากคุณสนใจการลงทุนใน Crypto หุ้น หรือทองคำ การเรียนรู้การใช้ RSI และ MACD เพื่อจับสัญญาณซื้อขายที่แม่นยำ เป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มโอกาสทำกำไร และลดความเสี่ยง รีเบทสูงสุด 0.72 ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และ Cent และสูงสุด 0.5625 ดอลลาร์สำหรับบัญชี Pro Zero และ Raw Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต